สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมแพ็คศาลาพระเครื่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปรายการชี้ตำหนิพระแท้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับ เอื้อมมือไปกดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้นะครับจะมาชี้ตำหนิเก๊แท้จุดตายจุดจ่ายตังของเหรียญมหาชนกนะครับ ของเหรียญมหาชนกร.9นะครับนี่ครับ มานี่ครับ การจัดสร้างมีอยู่2พิมพ์นะครับ คือพิมพ์เล็กและก็พิมพ์ใหญ่นะครับ ที่จะเอามาให้รับชมวันนี้คือพิมพ์เล็กนะครับ มีครบทุกเนื้อนะครับ มีการจัดสร้างอยู่3เนื้อนะครับ คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อทองคำและเนื้อนาคนะครับ นี่ครับ อันนี้มาเป็นชุดเลยนะครับ จะมีหนังสือแบบนี้นะครับนี่ครับ วันที่5ธันวาคมปี 2542 นะครับเหรียญนี้นะครับ ท่านในหลวงร.9 ท่านบอกว่าไม่ต้องปลุกเสกก็ขลังนะครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับ มาเดี๋ยวเรามาดูหนังสือกันนะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับนี่ครับ นี่คือหนังสือครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็นนี่ครับเรื่องราวต่างๆนะครับ นี่ครับ ของพระมหาชนกนะครับ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาสันสกฤตแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะครับ นี่ครับวันนี้ผมมีทั้ง3เนื้อเลยนะครับ นี่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนื้อเงินนะครับอันดับแรกนะครับเนื้อเงิน ผมจะใช้เนื้อเงินเป็นตัว ชี้ตำหนิเลยแล้วกันนะครับ เนื้ออื่นไม่อยากจับมากนะครับ <laughs> นะครับมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเงินกันครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับดูแม่พิมพ์นะครับมีการเก๊เยอะมากนะครับรุ่นนี้นะครับมีการเก๊เยอะมากนะครับ อันดับแรกให้แนะนำให้ดูที่แม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์หน้าแล้วก็แม่พิมพ์หลังนะครับสามารถแคปไว้ได้นะครับ แม่พิมพ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับพิมพ์หลัง นี่ครับ ต้องตรงตามนี้นะครับ แตกต่างจากนี้คือไม่ต้องส่องต่อนะครับเก๊เลยนะ นี่ครับแคปไปได้ครับแคปไปได้นะครับ นี่ครับ นะครับอันดับแรกนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือนะครับแม่พิมพ์ดูไปแล้วนะครับมา นี่ครับ องค์นะครับ แว่นตาของท่านนะครับขออนุญาตใช้คำแบบ บ้านๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ แว่นตาต้องตรงนะครับ นี่ครับต้องตรงแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับขอบแว่นนะครับ ตรงมาแบบนี้นะครับรายละเอียดรุ่นนี้จะรายละเอียดชัดเจนมากๆนะครับมาดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับผ้าเช็ดหน้านะครับ นี่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับรายละเอียดคมชัดนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือขัดเงาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ ไม่บวม นี่ครับ พื้นเหรียญตึงๆนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงพระปรมาภิไธยย่อเนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับ จะเอียงไปทางด้านขวานะครับ พี่ๆสังเกตดูครับ เอียงไปทางด้านขวามือเราครับ นี่ครับ เล็กน้อยนะครับ เอียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนพระปรมาภิไธยย่อด้านบนนะครับ นี่จะเป็นขัดเงาอย่างนี้นะครับ รายละเอียดจะคมชัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาเรามาดูด้านหลังกันนะครับ มานี่ครับ นี่ครับ พระมหาชนกครับ คลื่นแม่น้ำต้องเป็นแบบนี้นะครับ รายละเอียดเรียบร้อยชัดเจนนะครับ นี่ครับ ของเก๊ผมว่ามันยังห่างอยู่นะครับ นี่ครับตัวหนังสือนะครับ ดูความเรียบร้อยขององค์พระครับ ดูธรรมชาตินะครับ ให้ขาดนะครับ นี่ครับ ส่วนจุดตายนะครับ เราจะมาดูตัวตัดด้านข้างกันนะครับ นี่ครับ ตัวตัดด้านข้างรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ เรียบๆอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ จะไม่เหมือนตัวตัดของเหรียญรุ่นอื่นนะครับ พี่ๆดูนี่ครับ เรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ เรียบร้อยดีมากนะครับ ถ้าอย่างนี้ใครมีนะครับ ยินดีรับเช่าเลยนะครับ ส่วนตัวให้แนะนำให้ดูก็นะครับ แนะนำดูรายละเอียดความคมชัดของเหรียญนะครับ แนะนำให้ดูธรรมชาติ ความเรียบร้อย ผิวตึงๆนะครับ ไม่บวมนะครับ ไม่มีการซ้อนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็ดูประมาณนี้ ใครมีอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ ครบทั้ง3เหรียญแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ ในราคาที่นะครับ 50,000 บวกลบเลยนะครับ แล้วแต่ความสวยแล้วแต่สภาพนะครับ ถ้ามาสมบูรณ์สมบูรณ์นี้ก็ 6-7 หมื่น 80,000 ได้เลยนะครับ ก็ใครมีอย่างนี้ยินดีรับเช่านะครับ นี่ครับ ก็ส่งรูปมาทาง inbox นะครับ เพจ Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC หรือจะโทร 095-960-5309 นะครับ สุดท้ายนี้ต้องฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ ไลฟ์สด Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC YouTube แพ็คสาระพระเครื่อง FC TikTok แพ็คสาระพระเครื่อง FC ครับ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ